ว,วคือของใครอะทัพิมผ้ของใครอะลูกเขินเขินอะตอนนี้ทับทิมก็อาบน้ำกินข้าวแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาแกะของฝั่กันอันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือของพี่แอนของคุณนาะเดี๋ยวเอาออกก่อนนะคะอะทีมจะแกะของใครก่อนไปฝั่งเพื่อนๆก่อนดีกว่าฝั่งของเพื่อนเพื่อนอันนี้ของอันนี้ของแพนเตอร์เหรอคะอันไ,ไหนของแพนเตอร์ไหนใช่ไหม,ไมโอเคอันนี้ของแพนเตอร์ใช่ไหมคะมามานั่งแกะกันก่อนของแพนเตอร์นะคะ

เนี่ยในโชว์ซิคืออะไรที่เพนเตอร์ให้เพนเตอร์คือเพื่อนนักกินในห้องนะคะหมูน่ารักจังเลยนี่มันชุดของใครเนี่ยไม่ใครที่ม่าจะใส่อะไเอวอะไรชุดเอลซ่าใช่มโอ้โหสวยอ่ะเทียบกับตัวนักกินที่เขาว่าใส่ได้ไหมโอเคใส่ได้กระเป๋ากระเป๋าอันนี้เป็นเกงด้วยต้องมีเกง อันนี้แบบเป็นผ้าอันนี้เหมือนของจริงด้วยนะแล้วทีมชอบไหมคะไปไปอะชิ้นต่อไปมาเอาขอันนี้อันนี้อันนี้จากใครคะเนี่ยใจากใครแจ๊วจากแป๊วนะคะเพื่อนทับทีม มาเลยว้าวระวันะยืนหน้ามาเร็วอ๋อให้แม่ดูหน่อยขอให้แม่ดูหน่อยมันคืออะไรอีกยวมาเร็นนะ ว้าวหลงเล่นฟรีสไตล์แนมเบอร์เกอร์มาสินี่ไื่ออะไรด้วยหอมเลมอนมะเมือมันกับพิมรอเกก่อนรอสายเจ็ดโมง อะไรเนี <kung> ่ยอะไรเนี่ยแม่ว้าวโอ้โหมีอีกแม่โอ้โหททิมชอบไหมคะอุ้ยอุ้ยนี่น่าเลยนะแม่มีทาร์ตมีของบิเทิล p ีเ b i ร์เดย์ทักทิมจากบิเทิล เฮ้ยโอ้โหว้าวป๊อปพีรถของเบญยาเซนติ โอ้โห oh oh. <beating> เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรคะเนี่ยมาเชอรี่อ่ามาเชอรี่มาอันนี้อ๋อนี่ของเพื่อนนักกินเหมือนกัน ้มันเป็นกระเป๋าแล้วมันก็เป็นแบบที่สายครัวเออที่ทำกับข้าวอันนี้คือจะต่อไปก็คือจะไป็นแกะของคนนะครับคนอ่ะมาแกะของพี่นิ้งก่อนเลยของพี่นิ้งลองขยับนี่ไงพี่นิ้งบอกว่าพี่เปิดเดย์นะคะหนาเปนเล็กทุกคนตัวมันมากนะคะเขียนยาวมากเลยค่ะพี่นิ้งคนไหนเกี่ยวมานตรงนี้เหรอลองขยับหมือนห้องเป็นไง

ว้าวไม่ได้เจอให้สวยไหมครับสวย้ไหมครับคูณนี่สีม่วงด้วยจากเจเจนะคะ อไรอ่ะอีกของมาเลยว,ว้าวพี่แต่งหน้าเหรอใชร่รึเปล่าอะไรนี่อ่ะเจ็กเจ้อันนี้ของพี่ตูมเหรอพี่ตูมมีด้วย ดูสิว้า wow. ปัฉลากับอะไรอะรถบังคับรถบังคับอันนี้มีตูงเขาซื<__้อมาให้เขาเล่นเองหรือเปล่าลูกรถบังคับอ่าเราสามารถบังคับมันได้องเนี่ยมันก็ว่งวิ่งอย่างนี้เลย อ,นนอันที่ใหญ่ที่สุดเลยปเปนรางวัลที่นี่ของป้ากับแม่่ะดูก่อนให้เราแบบว่าจักดูจากผลตอนแล้วไนดะ้นอะไงอันนี้แมนน่กั่เะ <c oughs> อ,นนอ,นนอเยก่งเลย,ลเยอะไร การแกะของขวัญที่ทุกๆคนให้ทักทิมเป็นยังไงบ้างคะชอบไหมคะชอบไหมคะชอบค่ะชอบนะคะวันนี้ทัพทิมก็ครบสามขวบแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆคนในค,ครอบครัวทุกๆคนนะคะที่เมตตาซื้อของขวัญให้ทักทิมอย่าลืมกดไลค์กดนะแชร์ดนนะะกดซับสไคร e ให้ช่องทักทิมเดอะสตอรี่ด้วยนะคะ 拜拜。